ไก่อบน้ำผึ้งม้วนกลมฉ่ำดีสีน่ากิน ดูดูพี่น้องดูไอ้ยอน่ากินอย่างแรงนี่พี่บ่าวมีวิธีการทำที่ให้ไก่ออกมาเป็นม้วนกลมแบบนี้ มีความน่ากินมาก มาดูส่วนผสมของซอสหมักอย่างแรกก็เป็นน้ำผึ้งใส่ไปเลย2ช้อนโต๊ะน้ำมันหอย2ช้อนโต๊ะเหมือนกันซอสปรุงรสใส่ไป1ช้อนโต๊ะผงปรุงรส1ช้อนชาเกลือ1ช้อนชาพริกไทยป่น1ช้อนชานี่ก็คนให้ส่วนผสมนี้เข้ากันดี ละแค่นี้เป็นว่าใช้ได้ต่อมาขั้นตอนการเตรียมไก่พี่บ่าวใช้เป็นส่วนน่องติดสะโพก4ชิ้นก็จะแล่ด้านหลังปุ๊บแบบนี้ไปก่อนเลยด้านนี้ตัดให้ขาดเอากระดูกออก ขั้นตอนนี้ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากด้านเนื้อก็เป็นแบบนี้เนื้อส่วนที่หนาๆ เราก็หั่นให้มันบางลง ได้เป็นชิ้นแบบนี้ ทีนี้ก็ไก่ที่แล่กระดูกออกเรียบร้อยแล้วใส่ลงไป คลุกให้เข้ากับซอส ที่เราผสมไว้ ก็ให้น้ำซอสโดนไก่ทั่วๆ แค่นี้ก็เป็นว่าใช้ได้แรปแบบนี้ไว้เลย เอาไปหมักตู้เย็นช่องธรรมดาไว้1ชั่วโมง แช่ครบ1ชั่วโมงก่อนที่จะเอาเข้าอบก็จะใช้ฟอยล์เอาไก่วางไปให้หนังอยู่ด้านล่าง ทีนี้ก็ม้วน แล้วก็ม้วนฟอยล์ห่อไปเลย ด้านข้างๆก็บิด ได้แบบนี้ แล้วก็เอามาวางบนตะแกรง เอาเข้าเตาอบเลย ในรอบแรกนี้พี่บ่าวจะตั้งค่าที่180องศาแล้วก็เวลา15นาทีครบเวลา15นาทีก็เอาออกมา แกะเอาฟอยล์ออกดูด้านใน ตอนนี้ไก่สุกไปประมาณ 80% แล้ว ก็เอามาวางบนตะแกรงอีกรอบนึง เอาเข้าเตาอบอีกครั้ง เพื่อไก่สุกดีสีน่ากินรอบที่2นี้จะตั้งค่า180องศาแล้วก็ใช้เวลา10นาทีพอผ่านไป5นาทีก็เปิดออกมาแล้วก็กลับด้านให้ไก่สุกสีเสมอกัน และตอนนี้ครบเวลาแล้วก็ได้สีไก่ที่น่ากินแบบนี้เลยอบเป็นชิ้นกลมๆแบบนี้ก็ดูน่ากินไปอีกแบบนึงทีนี้ก็เอามาหั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำเนื้อไก่สุกดีแล้วด้านในเนี่ยมีความฉ่ำนุ่มได้ความน่ากินแบบนี้พี่น้องลองทำดูแล้วพบกับเมนูอื่นๆของพี่บ่าวได้อีกขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชมขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้อง